พี่ตอนนี้มันห้าร้อยเกือบ ห้าพัน ห้าพันกิโลกับอีกสองร้อยเก้าสิบแปด พี่จะให้ตั้งเพิ่มไหมหรือยังไงตอนนี้คือร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมันตัดตอนนี้ คือ test แล้วตัด คือเขาไม่ให้ยกเกินไง
อ๋อครับครับอ๋อก็เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าจะเอาเกินก็ตั้งให้ได้
ไม่เป็นไรเท่านี้แหละ
แต่ มันจะเกินโหลดของรอบ
เออพอเหอะครับ <chuckles> เออเอาที่ปลอดภัยดีกว่าให้มันตัดดีกว่า
พอเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะก็คือตอนนี้มันเกินอยู่ใช่ไหม น้ำหนักที่ที่ได้คือมันเกินอยู่ ก็คืออยากรู้ว่ามันมันจะตัดไม่ตัด แค่ผมกด jog speed สองนิดเดียวมันก็ตัดละ เห็นไหมตัดไหม
นี่นี่คือตัดแล้วเหรอฮะอ๋อ
ตัดแล้วครับ ครับตัดละ ก็คือตัดอยู่ที่ห้า ประมาณห้าห้าพันกิโลกับอีกสามร้อยโล
ครับ
มันจะตัดอยู่ประมาณ ประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลครับ ก็คือเรา jog นิดเดียวช่วยมัน ถ้าถ้ากด speed ช้ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ถ้าโหลดใส่อีกประมาณ ประมาณร้อยโลก็ตัด
อ๋อ
ครับ
ถ้าช้าๆมันไม่ตัดเหรอครับ
นะครับ
ถ้าขึ้นช้าๆไม่เป็นไร
ไอตอนนี้คือมันจะตัดอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลครับ
อ๋อ
ก็คือไม่ให้เกินร้อยยี่สิบห้าไง
เออเออ
ตอนนี้มันยังไม่มันยังไม่ถึงสามร้อยกิโล
ครับ
เดี๋ยวเวลาเดินรางเสร็จอะไรเสร็จก็เวลาจะเข้าเมนจริงก็โทรไปเรียกครับมีอะไรก็โทรเรียกได้เลย
เออเอา
มันจะมีเบอร์สวิตอยู่เบอร์ผม
แล้วเรื่องการแอนล่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิศวกรเขาจะ test ครับอันนี้คือผมยกให้ดูเฉยๆ
อ๋อ อ๋อไอ้แล้วไอ้ฝานี่มันไม่ต้องมีเหรอครับไอ้ตัว
ตัวไหนครับ
ตัวมอเตอร์อันเนี้ย มอเตอร์ที่วิ่งยาวเนี่ย
ฝาตัวไหน
มันต้องมันจะมีฝาปิดไหมหรือว่าผมไม่รู้นะ
อ๋อไม่มีครับตัวนี้มีมันเป็นอย่างนี้ครับครับมันเป็นเกียร์แนวแนวแนบข้าง
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ เอ้ยแล้วฝุ่นฝุ่นเข้าไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
มันไม่มันมันไม่เข้าไปไม่ได้มีซีลป้องกันหมด
อ๋อโอเค
มันจะเป็นซีลป้องกันหมดคือตัวนี้หน้าแปลนเขาจะเป็นรอบตัว
ครับ
เป็นหน้าแปลนรอบตัวจะมีซีลป้องกัน
อ๋อ
เป็นห้องเกียร์
เออเออ
อันนี้ test ได้เลยใช่ไหมพี่
ฮะ
test ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
ครับ